ตัวนี้เป็นล้อของบานซ้ายนะครับผม มีล้อที่ใส่ไป1คู่ซี่ลวด2กล่องพร้อมตั้งล้อนะครับแล้วมียางใน2เส้นยางนอก2เส้นแล้วก็ยางรองขอบ2เส้นนะ แล้วก็ลูกค้ามีตัวโหลดโชคมาให้ผมใส่ให้ก็ เนี่ยสเต็ปเนี่ยครับผมชุดล้อพร้อมใส่นะจบอยู่ที่ 2,000 บาทนะ คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางในการแต่งการซ่อมรถจักรยานยนต์ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือไม่เหมาะสมต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามครับผม โอเคครับผมพบกันเช่นเคยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กุ้งแสงสว่างวันนี้เดี๋ยวช่างกุ้งมาจัดชุดล้อปลาวาฬ LED นะ คันนี้เป็นสีน้ำเงินลูกค้าอยากได้ super blue เฮ้ยมันเกลือเดี๋ยวจัดให้งามๆพร้อมล้างรถไม่รอช้าลื้อเลยแล้วกันงานค่อนข้างจะเยอะครับผม เดี๋ยวจวดเลยแล้วกัน รอดูนะครับรอดูตอนเสร็จจะออกมาเป็นแบบไหนครับเปลี่ยนใช้ดุมเดิมนะคันนี้เปลี่ยนยางเปลี่ยนวงล้อเปลี่ยนซี่ลวดใหม่หมดเลยพร้อมตั้ง ล้างรถให้ฟรีเดี๋ยวไปดูกันข้างในบ้านมันมีอะไรบ้างแต่ใช้ดุมเดิมนะคันนี้มาผมพาไปดูเลย ฝากติดตามด้วยนะครับช่อง YouTube กุ้งแสงสว่างนะครับ นี่ตามสั่งนะครับ มาดูฝั่งนี้เลย ลูกค้าให้เราทำให้นะครับ ก็จะเป็น ล้อสีน้ำเงินยี่ห้อบานไซนะ หนึ่งคู่ซี่ลวดหน้าหลังโอซากิยางนอก2เส้นยางใน2เส้นยางรองขอบ2เส้นนะยางนอกเป็นของคาเมล ลูกค้าจะอยากได้แบบทรงเชงเตี้ยๆอะไรเงี้ยใส่บูทโหลดด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมลุยเลยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จว่ารถคันนี้จะออกมาสวยแค่ไหนล้างรถให้ฟรีนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นแนวทางให้น้องๆเห็น ว่างบน้อยๆก็ ทำตามสั่งได้หมดเลยโอเคครับผม ไปเลย ครับชุดล้อตั้งซี่เสร็จเรียบร้อยพร้อมสายยางเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งที่ตัวรถกันเลยยางตัวนี้เป็นยางลายไฟนะเป็นยี่ห้อคาเมลยางนอกยางในนะ50/90นะ ก็เป็นเบอร์185พูดง่ายๆเลย50/90หรือ เป็นเบอร์200แกมเตี้ย สวยๆนะเดี๋ยวไปใส่ที่ตัวรถเลยครับผมไป อ่ะใส่เร็ว เอาล้อหน้าก่อนมันจะได้มีที่วาง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมล้างรถให้ฟรีขัดเงาให้ฟรีนะทรงก็จะประมาณนี้เลยซูเปอร์บลูนี่มึงเกลือ หล่อๆเลยนะซูเปอร์บลูก็คือชุดสีสีน้ำเงินล้อก็เป็นสีน้ำเงินนะ ตัวนี้เป็นล้อของบานซ้ายนะครับผม มีล้อที่ใส่ไป 1 คู่ซีลวด 2 กล่องพร้อมตั้งล้อนะครับแล้วมียางใน 2 เส้นยางนอก 2 เส้น แล้วก็ยางรองขอบ 2 เส้นนะ แล้วก็ลูกค้ามีตัวโหลดโช้คมาให้ผมใส่ให้ก็ เนี่ย step เนี่ยครับผมชุดล้อพร้อมใส่นะจบอยู่ที่ 2,000 บาทนะล้อบานใส่ โอเคนะ เป็นรถใหม่1,000 กิโลเองคันนี้ คันเดิมแรงเกินไปลูกติด <laughs> ก็เลยจัดคันนี้ใช่ไหมนายมึงเกลือซีเด็กซ์คุยฝากติดตามด้วยนะช่อง YouTube กุ้งแสงสว่างนะฝากกดกระดิ่งกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube ให้ช่างกุ้งด้วยพอเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้น้องๆเป็นแนวทางประมาณนี้แล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ